ทางลัดไปก็บ่ได้
ไปเอาซื้อ เอาปลาซิว
อืม
โอ้ยถุงจะถุงพิการ
ปาดทุก
ถุงพิการ
มันได้แต่กระหัวใหญ่
มีหูเดียว
ขุดมันแซงซุ่มกันครับ
พูดมาแต่ถุงสร้างมา
ไอ้หยอ
ถุงมันใหญ่เหลือนะใช่เลยครับถุงพิการ
มื้อนี้ว่างจากการ ทำมาหากินเนาะนัดกันมา หาปลาครับมาหาปลาก้อยมากวดหยังเอาปลาซิวก้อย
จะเห็นรถมันมอเตอร์ไซค์ผู้ใดจอดนี่ค่ะ
แล้วก็ ทางซุ่มหนึ่งหัน นี่แหละ
เห็นหอยหลุด
ทางป้าๆเพิ่นครับมา
ทาง ป้าสงครามผมที่แม่อยู่นะทางมาหนึ่ง
ขุดมันแซงครับพี่น้อง อยู่ในทามฝักสงครามคือเก่านี่แหละครับ เบิ่ง
ป้าเป็นดีเลย
เออ
นะ
ขุดซุ่มกันเลยครับ
มันเป็นดีเลย
4-5 คนซุบ
ดีเลย
ขุดซุ่มกันอยู่นี่
ไงขอแบบปีนท้องขึ้นมา
เงา ไม้นี่คือสิ
ก็ดีกว่าซับวะ
ดวงพอดีว่าเจ้าของค่ะ
นะครับ
เบิกหัวมันโคตรตาย
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งหัวมันแซงครับก็พอได้ต้มอยู่ครับ
โอ้ยห้องแห้งไร คนเบิ่งตกใจ
แล้ว
พอได้ต้มอยู่เด้
โอ้
น้องเอ้ยขุดมุดเดียวนี่ก็ได้โอ้ได้เป็นกิโลเลยนะครับ ขุดบ่พอ
นี่แกอันผู้ชายเขา
20 นาทีซ้ำครับพี่น้อง หัวมันแซงตัวหัวใหญ่ๆครับ
เสีย
เอาไปนึ่งเนี่ยโอ้ย แซ่บแซ่บครับ หัวมันแซง
ของธรรมศาสตร์ที่
ยายแปลขึ้นมาเป็นดี
ก็บ่ลึกเท่าใดเด้พี่น้องเอ้ย
ยาย
ก็บ่ลึกก็ตื้นๆอยู่ตื้นๆลงดินประมาณจักบ่ถึงคืบเด้ครับ
เจ้าเขาเอื้อนเจ้าเขาไอ้ วิถีชาวบ้าน
โอ้คืออันเนาะมันติดหากมันเนาะ
เอาบ่ได้ดอกยาว โอ้ยแล้วก็บอกให้ต้านมันต้านบ่ได้มันแก่ มันก็เจาะลง เอาไปหาเงาแล้วก็ยาแต่เงาแล้วก็หนีไปหาเอาไหมเลย นี่ก็คือกันนะ
มันธรรมชาติ
ดิ ไปคิดว่านะครับ
ต้องปลูกมันขึ้นมาเองเลยค่ะเจ๊ คือวางขี้เกียจทำไงนี่ไปถึงพืชเลย มีเห็นหัวแล้ววันนี้ มาดิ ตื้นๆ
ไม่ได้ตื้น
มาดิ
ของแท้ของแท้
มันก็โอเคเลยซ้ำ
มันคืออยากนอนแท้ของแท้ หัวเดียวโคตรโลดแซ่บ
เครือมันแซงกับ
นี่ดี
เกิดอยู่ในห่มน้ำห่มพอดีเนาะ
เออ
ก็เจ้าก็มาขุดอยู่ได้เนาะโอ้โหห้อยเป็นขุดก็ได้ขุดแต่เก่า สมพ่อเขาเจ้าจูดไฟเนาะ
เมาจะหวยแล้ว ลงยัดก็บ้านนี้หากันให้มันทะลุปุโป่งกันนี้แล้วก็จบ
เรา เพียงกระดูกกระดองกัน น้ำเสียมกันยำหัวกัน
กัน กลับบ้านกลับช่องกัน ผู้ใดเบิ่ง
อันนี้ก็เครือน้อยๆอยู่นะปะแตนะฮะเนาะ เครือสั่นๆ แล้วพอแล้วนะพอแล้วบ่เห็นซื่อ
กำลัง
กำลังโป่งไข่นิ้วมือไข่อันนี้
ฮ้อนปานนะ
บ่เห็นกันที่เรือ ไปไปไปคืนไปหาอีดองเพิ่นว่าคันมันมีมงคุดเพิ่นว่ามีเครืออยู่อ้อเพิ่นว่า นี่ไปแล้วจะเหลือเฮาก็มันต้องแจ้งต้องแจ้งขึ้นมาหาข่อย
เพราะว่า
ไว้ก็อยู่นี่แล้วซุนั้นไปเจอคุดบ้าให้เขาไป
ผลงานขุดมันแซงครับพี่น้อง
บักขี้หิน
ได้พอได้ต้มอยู่
บักขี้หินหลาย
แซง